นักแสดงท่านบอกแสดงคู่กับอะไรมรกตอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวท่านจะมาเล่าให้พี่น้องฟังพี่น้องครับปรบมือดังๆต้อนรับ คุณทอม ดันดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเนี่ย เขาบอกว่าเขาคิดว่าผมนะเป็นคนภาคใต้ เพราะทุกครั้งที่เล่นคอนเสิร์ตผมจะต้องเต้นท่าหนังตะลุงท่าเนี่ยครับ ผมชอบมาก เป็นท่าประจำของผมเลยผมชอบมาก แต่จริงๆพี่น้องผมอยู่ที่หัวอิฐนครศรีธรรมราชเยอะมาก แล้วก็ จะว่าเหมือนภาคผมเหมือนคนใต้มันก็คล้ายๆเนาะหน้าตาผมออกไปทางทะเลทะเลเนาะ อ่ะ พอ แต่ยินดีมากนะพอเขาบอกว่าจะมีลงมาการมาเปิดหมู่บ้านแสดงภาคใต้เนี่ยผมบอกต้องมา พี่น้องเรา พี่น้องภาคใต้ผมพูดเสมอถ้าท่านไปดู ในรายการ อ่าในในในเว็บไซต์ต่างๆผมจะพูดถึงภาคใต้ว่า ภาคใต้ เป็นภาคที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เขาความรู้สึกหรือจิตใจของเขาเนี่ยถ้ารักใครแล้วเขาก็รักหมดหัวใจจริงๆรักใครก็รักจริงแล้วก็ออกไปทางขวานผ่าซากพูดตรงไปตรงมา เมื่อ กูเกลียดก็เกลียดจริงเหมือนกัน ใช่ไหมครับ เมื่อมึงโกหกกูกูรู้แล้วกูก็ไม่รักมึงแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่โดงพูดถึงเรื่องว่าไอ้พี่เหยียบเงาของผู้หลักบักใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ผมนั่งนึกเออใช่เว้ย พอผู้หลักผู้ใหญ่มาก็จะต้องถือร่มถืออะไรกันไหมนะครับเพราะกลัวไปเหยียบเงาเขาเข้าเพราะถือว่าเหยียบเงาของผู้มีบารมีผิดใช่ไหมครับ จริงๆไม่รู้พี่บารมีผู้บารมีบารมีเขากินข้าวทางรักแร้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็กินทางปากเหมือนเราใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมครับ ขี้อ่ะ ทางตูด ผมเองขี้ออกทางหูมั่งมี เขาคือมนุษย์เช่นกับเราใช่หรือไม่ครับท่านครับ แต่มันต่างตรงที่ว่าผู้บารมี ไม่ได้ทำมาหาแดก เห็นไหมครับ คนที่ทำมาหาแดกก็คือประชาชนคนสร้างชาติที่พี่โดงพูดเมื่อกี้นี่แหละครับท่านครับคือพวกเราครับ แล้วเมื่อชาติพันธุ์หรือชาติพันธุ์เขาทำร้ายชาติพันธุ์ก็เหมือนเขาทำร้ายชาติใช่ไหมครับ เขายิงประชาชนก็คือทำร้ายชาติใช่ไหมครับ แล้วใครล่ะครับฆ่าประชาชน อ่ะเห็นไหมขนาดความจริงเรายังพูดไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่มีประชาธิปไตยไงนะครับ ถ้ามีประชาธิปไตยจริงทำไมถึงพูดความจริงไม่ได้ เออเอา ถามครับถามดู แสดงว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยไม่มีจริงใช่หรือไม่ ผมถามว่า ไอ้ผู้ดีที่บอกพวกอำมาตย์ต่างๆมันเคยไปหาปลาเหมือนพวกเราไหม
ไม่เคย
มันเคยทำน้ำบูดูไหม
ไม่เคย
มันเคยไปกรีดยางไหม
ไม่เคย
เห็นไหมว่ามันไม่เคยทำโทษนะครับไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันรวยจากอะไรล่ะครับท่านครับ ทำไมเขาถึงมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน ทั้งๆที่เขาไม่ทำมาหากิน สงสัยไหมครับ สงสัยไหมครับท่านครับ
ใช่
เขาสูบเลือดท่านแดกไงนะครับ
เออ
ท่านทำมาหากินกันหน้าดำห่ำเหี่ยวกันตลอดชีวิต เสียภาษีทั้งหลับและตื่น บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเวลานอนท่านก็เสียภาษี เห็นไหมครับเชื่อไหมพ่อ โต๊ะเชื่อไหม โต๊ะนอนหลับโต๊ะเสียภาษีโต๊ะรู้ไหม โต๊ะครับ ที่บ้านมีหมอนไหมครับ มีไหมครับมีเสียค่าภาษีหมอน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ผ้าห่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเสื้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมุ้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดพัดลม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับค่าไฟ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตื่นขึ้นมาหุงข้าวหยิบหม้อข้าว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับหยิบข้าวใส่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เข้าขี้ห้องน้ำกระดาษเช็ดตูดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออ ของเราเพ่
ทั้งหลับแทบตื่นเขาเก็บภาษีท่านมาจากไหนครับ จากการกู้แปดแสนล้านเขาที่แล้วล่าสุดใครกู้ครับ ใครกู้ครับท่านครับ
ไอ้มา
พรรคไหนครับ
อภิสิทธิ์
แล้วก็เอาหนี้มาโปะให้ท่านหัวละสองแสนกว่าบาททุกผู้ทุกนามแม้กระทั่งลูกของท่านอยู่สามเดือนในท้องก็โดนภาษีโดนหนี้ไปแล้วคนละสองแสนกว่าบาทครับ มันกู้มาแปดแสนกว่าล้านมาให้ท่านสักบาทหนึ่งไหม ให้ไหมครับ
ไม่ให้
ไม่ให้ยังเอาหนี้มาโปะหัวพวกกูอีกเนาะ สบายใจจัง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  พี่น้องทั้งหลาย เขาเปรียบเสมือนหนังตะลุงที่ปักอยู่บนหยวกกล้วย ไอ้คนเชิดมีแค่ คนเดียว
ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าจะเป็นนางสีดาสีดออะไรก็ไม่รู้อะ คนเชิดอยู่แค่คนเดียว นะครับร้องอยู่แค่คนเดียวว่าอ๋อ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  เห็นไหมครับ จะกล่าวถึงเบื้องร่างครั้งนั้นยังมีทหารเข้ามาในโรงกา มันถือปืนมาด้วยยิงชาวประชายิงทำห้าทำพอมึงเลยพวก
เลยเลยเลย
มันไม่ควรนะครับ ถามว่าสิ่งที่คุณทำในเรื่องนี้มันถูกหรือผิดถามว่าถ้าเกิดยิงประชาชนและประเทศชาติเจริญมึงลองยิงครอบครัวมึงบ้างดู ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เขาจะรู้สึกยังไงถ้าลุงเขาตายน้าเขาตายลูกเขาตายพ่อเขาตายรู้สึกยังไง นี่แสดงว่าเขาไม่เคยรู้สึกความรู้สึกของประชาชนไม่เคยคิดถึงคุณค่าความรู้สึกของเราผู้ทำงานเสียภาษีให้เขาอยู่ดีกินดีใช่ไหมครับ
ใช่
เขามีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านในกระเป๋า เงินเดือนคนนึงนะครับอย่างพระองคมนตรีภาษีของเรานะครับเสียให้เขา สี่แสนกว่าบาทต่อคนที่เขามีเงินเดือนของเขา ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยองคมนตรีทำอะไรครับรู้ไหมเนี่ย ผมเองยังไม่รู้มันทำอะไรรู้แต่ว่าสูบเลือดอย่างเดียว มันทำทุกวิธีทางที่จะเอาเงินจากท่านเข้ากระเป๋ามันแต่พอเราตื่นมาเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คอมมิวนิสต์ พอสู้ปั๊บก่อการร้าย
<laughs>
แล้วยิงเราโดยไม่ผิดกฎหมายเห็นไหมครับ เขายิงประชาชนโดยเขาไม่ผิดกฎหมาย
ประชาธิปไตย
เพราะกฎหมายอยู่ที่เขา
บทบท
นั่นคือเสมอภาคเหรอ แต่ถ้ามึงยิงกูกูยิงมึงสิเสมอภาคใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เมื่อมึงรวยกูก็อยากรวยใช่ไหมครับ
ใช่
ผมพูดถูกไหม
ถูก
เมื่อเขารวยเราก็อยากรวยใช่หรือไม่
ใช่
เมื่อมึงให้กูเป็นหนี้มึงลองเป็นหนี้มึงสิ มันเอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
มันไม่เอาเห็นไหมครับ เราเป็นหนี้เป็นสินโอจาปากแห้งไม่มีข้าวสารจะปองหม้อเหมือนครัวมั่งมันเอาไหมมันไม่เอาแต่พอเราหือมันยิงเราทิ้ง ตกลงนี่เสมอภาคเหรอ ผมดูว่าปีหนึ่ง เรานำเงินไปซื้ออาวุธให้กับสงครามทหาร เอาทุบรับไปปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านเงินพวกเราทั้งนั้น มันบอกจะแช่แข็งประเทศห้าปี ผมบอกผมก็เลยถามว่าถ้าห้าปีมึงแช่แข็งได้จริงมึงเอาไปปิดซอยบ้านมึงดูก่อนว่าประชาชนในซอยบ้านมึงเขาเอาไหม ห้ามคนออกห้ามคนเข้าระบอบเผด็จการมันเหมือนกับว่าคุณครับโต๊ะ โทษนะครับ ท่านละหมาดเนี่ยอย่าให้เกินวันละหนึ่งครั้งนะ ห้าม ห้ามกินข้าวอาทิตย์ละสองครั้งนะ ห้ามขี้เยอะเกินไปนะ ห้าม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  นี่คือระบบเผด็จการซึ่งเขามีอำนาจสั่งให้เราทำตามกฎบังคับของเขา นี่คือระบบอำนาจแต่ระบบประชาธิปไตยไม่ใช่เสรีภาพเสมอภาคเห็นไหมครับ เสมอกันเราช่วยกัน เหมือนภาษาอังกฤษที่เขียนว่า one for all all for one เรายื่นมือเข้าไปช่วยกัน ทุกคนก็ยื่นมือเข้ามาช่วยหมดเราช่วยท่านท่านช่วยเราทันที เราช่วยกัน แล้วเราจะอยู่รอดโดยการช่วยกันแต่ถ้าทุกคนขอเอาหมดกูเอากูเอาทุกคนเอาหมดแล้วมันจะเหลือให้ใครแล้วครับ จนมีคำหนึ่งที่เขียนขึ้นว่า ทรัพยากรบนโลกนี้ มีเหลือเฟือให้กับมนุษย์บนโลกใช้อย่างเหลือเฟือ แต่จะไม่พอเลยที่ให้คนโลกใช้แค่คนเดียว คนเดียวที่เป็นคนโลกทรัพยากรจะไม่พอให้ใครใช้เลย ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เห็นไหมครับฉะนั้นเราอยู่ด้วยความโลภไม่ได้ เราต้องอยู่ด้วยกันแบ่งสรรปันส่วนเราต้องแบ่งแชร์กันต้องช่วยกันยื่นมือกัน สังคมประชาธิปไตยอยู่ตรงนี้ จะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่ ขั้นพื้นฐานสอนให้การอยู่ร่วมอยู่รอดอย่างปลอดภัย โดยการเสมอภาคใช่ไหมครับ เหมือนผมเคยเสนอว่าเอ๊ะมันมี มันมีเขาเขาอยู่ว่ากฎหมายเคยออกมาว่าศาสนาพุทธ จะมีพื้นที่เยอะ วัดหนึ่งจะมีไม่ต่ำกว่าสิบไร่อะต่อวัดอะจนถึงห้าสิบไร่จนถึงร้อยไร่ ทำไมไม่แบ่งให้อิสลามเขาสร้างโบสถ์สร้างที่ละหมาดเขาไว้สักที่หนึ่งสักห้าไร่ แล้วก็อยู่ด้วยกันสันติสุขทำไมไม่ให้คริสเตียนเขาสักห้าไร่ฮินดูสักห้าไร่แล้วศาสนาก็รวมกันตรงนั้นมีอะไรก็คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเรามีพี่น้องอยู่รวมกันเพราะอยู่ในประเทศเดียวกัน น่ารักจะตายไป ไปแยกให้ศาสนาเขาทะเลาะกันใช่ไหมล่ะ นี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเลวร้ายเกินไป เพราะเราต้องต้องกินด้วยกันอยู่บนโลกนี้ด้วยกัน โลกนี้มีแค่ใบนี้ จะย้ายไปอยู่โลกอื่นกันยังไงอ่ะ ไปอยู่ดวงจันทร์เหรอไปสั่งออกซิเจนกันใหม่เหรอ ไปหาทะเลอย่างนี้ที่ไหนอ่ะออกเรือหาจับบึกคืนยังไงอ่ะมาบนดวงจันทร์อ่ะ ดวงจันทร์มีหน้าที่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงก็จริง แต่ดวงจันทร์ไม่มีทะเลครับ หรือท่านจะไปออกเรือที่ทะเลบนดวงจันทร์ ได้ไหมครับ
ใช่
เห็นไหมครับ โลกใบเนี้ย ผ่านดวงดาวมากี่ล้านดวงแล้วเราก็ไม่รู้ เดินทางมากี่ล้านไมล์แล้วเราก็ไม่รู้แต่โลกก็เลือกดวงดาวของดวงจันทร์เป็นดวงดาวเคียงข้างโลกเพียงแค่ดวงเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
มันเปรียบเสมือนว่า ประเทศไทยเนี่ยมีนายกมากี่คนแล้ว เป็นสิบสิบสิบคนแล้ว มีสักครั้งหนึ่งไหมที่ประชาชนออกมาเรียกร้องต่อสู้ให้กับนายกสักคนหนึ่งไม่มีมีแค่คุณทักษิณคนเดียวใช่หรือไม่
ใช่
นั่นแสดงว่าบุคคลคนนี้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยมากจนประชาชนยอมรับในการกระทำของเขาใช่หรือไม่
ใช่
ไม่ปรบมือให้ท่านหน่อยเหรอครับ ผมเองก็เป็นแค่ ทอมดันดีศิลปินผู้ต่ำต้อยมีความรู้น้อยนิด อาศัยเรื่องจริงมาคุยกับท่าน เป็นคนโชคร้ายอยู่อย่างคือกวานพาซากเหมือนท่านแหละครับ พูดตรงไปตรงมาเรื่องไหนจริงก็จริงเรื่องไหนจริงไม่จริงก็ไม่จริง เพราะสิ่งนี้ทำให้เราต้องต่อสู้เราศิลปินทุกคนเสียสละกันมาตรงนี้เพราะว่าท่าน เสียสละมากกว่าเรา ทำไมครับพวกเราเคยกินดีอยู่ดี ไปเที่ยวเมืองนอกเรียนเมืองนอกกัน ความสะดวกสบายเราเคยเจอมาแล้วมันสะดวกจริงๆครับท่านครับผมอยากให้ท่านลองมีเงินสักยี่สิบสามสิบล้านดูมั่ง เดี๋ยวนะมะนะ ผมเคยมีเงินสามสิบเจ็ดล้าน มันสะดวกจริงๆอยากกินอะไรกินอยากเที่ยวไหนเที่ยวลูกไปไหนไปไม่เคยพะวงว่าไปแล้วลูกเมียจะอดหรือเปล่าไม่ต้องกลัว เพราะเรามีเงินเหลือที่จะ support หรือรองรับอยู่ อยากซื้อรถได้ทันทีอยากซื้อบ้านได้ทันทีลูกไปเรียนเมืองนอกได้ทันที อยากให้เป็นอย่างนั้นไหมครับ มีอย่างครับ เพราะอย่างนี้ไง ระบบของประชาธิปัตย์ผมบอกได้ท่านเลยว่าสองอย่างที่เขาทำตามอำมาตย์ที่กฎเกณฑ์ของพ่อของอำมาตย์มันบอกมาว่า สิ่งที่ประชาชนจะต้องได้รับ นะครับมีสองอย่างที่เป็นของขวัญอันน่าทุเรศที่สุดคือหนึ่งประชาชนต้องจน สองประชาชน ต้องโง่ สามที่ตามมาประชาชนต้องเจ็บเพราะมึงเจ็บมากเท่าไหร่กูก็ได้ตังค์มากเท่านั้น เป็นไงล่ะครับ สารเคมีต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทย เป็นการสมยอมเป็นการยอมรับของพวกอำมาตย์ เพื่อให้ประชาชนป่วยให้มากที่สุดป่วยปั๊บมันก็ต้องซื้อยายากูก็ได้ละ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋า ยิ่งป่วยมากเป็นมะเร็งมะเร็งมะเมียมะแม่ไม่รู้กูได้หมด พี่น้องทั้งหลายเราต้องสำเนียกครับ ตอนนี้เรามาปราศัยเราทำยังไง บางคนก็ขายน้ำอย่างพี่โดก็ขายน้ำ มิสเตอร์ดีทอมนันดีก็ขายซีดีเอา เอออัลบั้มใหม่บอกหน่อย อัลบั้มใหม่เสร็จแล้วหกเพลงซิงเกิลวันนี้มีมานิดหน่อยแต่ใครจะเอาก็บอกนะครับบ่งบอกถึงเรื่องราวใครทำอะไรอยู่เบื้องหลัง ใคร ฆ่าพวกเรา ทำไมถึงต้องฆ่า นะครับแดงทำไมถึงเกิดทั้งแผ่นดินบอกครับเรื่องราวเนี่ยที่อัลบั้มนะครับใครจะเอาก็เอาด้านหลังนะครับแผ่นละร้อยบาท ช่วยการปราศัยเดินทางเอาเขาเรื่องต่อพี่น้องทั้งหลายเมื่อกี้ผมเต้นท่าไหนท่านี้อ่ะ เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเหมือน เออ
ชอบมาก พี่น้องทั้งหลาย ผมบอกว่าความสุขสบายเป็นยังไง ท่านจะซื้อรถสักคันหนึ่ง เงินดาวมียังคิดหนัก ใครค้ำอ่ะไม่ใช่ต้นไม้เอาไม้ค้ำได้ไม่ใช่ มันต้องหาคนที่มีเงินเดือนมันต้องมีคนมีอำนาจมีทุกคนที่มีหน้าที่การงานใช่ไหมครับหรือทรัพย์สินเงินทองที่ดินเอาไปค้ำใช่ไหมครับ แต่จะเงินดาวแต่จะเงินผ่อนอุบัติเหตุค่าประกันค่าทะเบียนค่าสึกหรอค่าเติมมัน เยอะมากคิดหนัก จะเอารถสักคันหนึ่ง ไอ้ลูกคนรวยรถคันหนึ่งสี่ห้าสิบล้านมาขับชนเล่น เขาไม่เสียภาษีไม่พอ ยังเอาภาษีคืนอีก บัตรอนุโมทนาจากวัดมันไปกว้านซื้อเอาหมด เอามาเขียนเอาเอง แล้วก็ไปยื่นภาษีได้ภาษีคืนเห็นไหมครับ คนจนอย่างพวกเราศาสนาพุทธไม่กล้าเอาใบอนุโมทนามากลัวบาป และไอ้ไอ้พวกสุนตีนมันกลัวบาปเหรอ เขาไม่กลัวเลยทำทุกอย่างที่ตัวเองจะรวยอย่างมั่งคั่งเพราะรวยแล้วใครๆก็นับถือ แต่มันลืมไปแล้วว่ายุคนี้คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติ การที่เรามาบอกประชาชนเพราะหลายคน หลายๆบ้านที่ไม่มีจานดำใครมีจานดำมายกมือนะครับ มีไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าที่ไม่มีทำไงขอเพื่อนดู ไปไปแย้มหน้าต่างบ้านเขาเหรอ อ๋อเหรอ มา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 อย่าโกรธนะ ผมเองไม่มีเลย ไม่มีตังค์ซื้อ ก็อย่างเงี้ยครับมาครับเขากำลังบอกว่าเรื่องที่เรามาพูดก็เลยต้องมาพูดกันตรงๆกับที่หมู่บ้านเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเรื่องจริงมันเกิดอย่างนี้ เพื่อนๆผมที่ไปเรียนรามกันพี่น้องภาคใต้ที่ไปเรียนรามเป็นเพื่อนๆกันสมัยก่อน เราต่อสู้มาตั้งพศสิบเก้า หกตุลาหนึ่งเก้าพวกเราถูกยิงตายไปสามหมื่นกว่าคนครับท่านครับ นี่มีหลักฐานเลยเห็นไหมครับเอาผิดเขาไม่ได้เลย หนีเข้าป่ากันหมดที่กันผมอายุเพิ่งสิบแปดสิบเก้าต้องหนีเข้าป่าเป็นนักเรียนยังยังเป็นเริ่มวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มต้องหนีจากพ่อแม่พ่อแม่นั่งร้องไห้ปนปี้ลูกต้องเข้าป่า อยู่ไม่ได้ครับยัดข้อหานักศึกษาคอมมิวนิสต์ต้องยิงทิ้ง ถ้าถามว่า พุทธพระพระส่งลูกไปเรียนกรุงเทพเอาส่วนยาจำนองไว้ส่วนยาจำนองไว้ส่งลูกไปเรียนกรุงเทพธรรมศาสตร์ให้ลูกไปเรียนคอมมิวนิสต์เหรอ เห็นไหมครับมันไม่ใช่ไง เราต้องการให้ลูกเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับโลกทันสมัยเขาจึงโลกว่าภาคใต้เนี่ยหัวหมอ รู้เยอะ ถูกไหมครับ นั่นเขาสนับสนุนให้ ลูกได้รับรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ลูกจะได้เติบโตเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ปกครองประเทศเป็นผู้สืบสานพ่อแม่ได้ไม่อายไม่ขายหน้าเขา แต่กลับเพราะว่าลูกของท่านเป็นคอมมิวนิสต์เป็นก่อการร้ายยิงลูกท่านทิ้งแล้วท่านจะรู้สึกยังไง ปืนที่เขาถือภาษีของใครครับ
ประชาชน
ลูกปืนที่มันยิงเราภาษีใครครับ
ประชาชน
เสื้อที่มันใส่ภาษีใครครับ
ประชาชน
เงินเดือนที่มันใช้ภาษีใครครับ
ประชาชน
ที่ซุกหัวนอนภาษีใครครับ
ประชา
แล้วมันฆ่าท่านทำไมล่ะครับ นั่นหมายถึงเขาทรยศประชาชนใช่หรือไม่
ใช่
อย่างนี้ท่านจะนับถือเขาอีกต่อไปไหม จะเอาเขาอีกไหม
<laughs> ไม่เอาละไม่เอาละ
ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านไปต่อต้านหรือไปทำร้ายเขาเลยเพียงแต่เราเอาอำนาจที่เรามีอยู่กูไม่เอามึงกูไม่เลือกมึง ผมบอกว่าเอางี้ละกันง่ายๆง่ายๆบ้านไหนหรือครอบครัวไหนหรือบุคคลใดนับถือระบบอำมาตย์ที่เป็นเผด็จการก็เอาธงเหลืองปักหน้าบ้านก็แล้วกัน ง่าย คนไหนที่ต้องการให้ประเทศชาติหรือบ้านตัวเองเป็นประเทศไทยก็ปักธงแดงก็แล้วกันดูว่าธงใครจะมากกว่าถ้าใครธงไหนมากกว่าก็เอาธงนั้นเป็นเกณฑ์หลักใช่ไหมครับ เลือกระบอบนั้น เอาไหมตามนี้ไหม เวลาท่านไปหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่นะครับให้แกนนำของหมู่บ้านนั้นเลือกเลยครับว่าหมู่บ้านท่านจะเอาประชาธิปไตยก็เอาธงแดงปักหน้าบ้าน เอาธง เอามาเผด็จการก็เอาธงเหลืองปักหน้าบ้านก็แค่นั้นเองง่ายๆธงไทยปัก
แล้วธงไทยปักตรงไหน โรงเรียน
ครับ เกาหัวเลย พี่น้องทั้งหลายเวลานี้ เป็นเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงประเทศแล้ว ผมบอกว่า ท่านครับ พรรคเพื่อไทยดีไหม
พระปลาเลย ปลาที่เลย
ดีครับ
เนี่ยผม
แต่ว่าพรรคเพื่อไทย
มาพระปลา
ยังไม่ใช่ใช้ระบอบ
มา
มา
รัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเลย
ของ พวกเจเด็กเลย
และของประชาชนเลย
อ่า
ยังใช้ระบอบรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ประเทศ
ครับ
ซึ่งเป็นระบอบของโจร
ครับ
มาลาพระปลา
เผด็จการ
จะลบแล้วนะ
ผมถามว่าถ้าคุณเอาพ่อบ้าน
นี่ครับ
ก็ก็โอ้นะพ่อก็โอ้
คุณเป็นพ่อบ้านผู้ใหญ่บ้าน แล้วเอาระบอบโจรเผด็จการมาบริหารในหมู่บ้านคุณประชาชนจะเป็นสุขไหม
ชัดเจน เราต้อง รวมกลุ่มกันเป็นเป็นหมู่
ร่วมเลย
เป็นไปไม่
เรา
ต้องช่วยประชาธิปไตย
ได้ใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละ
เราช่วยประเทศ
ประเทศไทยก็เหมือนกัน
อัน
เรา
ถ้ายังใช้ระบอบโจรบริหารประเทศชาติอยู่
เราต้อง ตาระวัง เรารู้แล้วเลือกเอา
คนไทยก็เป็นสุข
สว่างแล้ว
เออ
ไม่ได้แล้วครับท่านไม่ว่าจะ
นั่นแหละ
เอาแล้ว
อิสลามหรือพุทธหรือคริสเตียนหรือฮินดู
ชัดเจนเลย เขามาสลามมาเลย
เป็นสุขไม่ได้หรอกครับ เพราะเขาเป็นเผด็จการคือการควบคุมอย่าง อย่างเบ็ดเสร็จและถ้าเกิดเป็นอีกผมถามว่า มะพี่สาวพี่จะใส่ฮิญาบสีแดงได้ไหม มีทาง ไม่มีทาง แค่คุณบอกว่าฉันอยู่เฉยๆฉันไม่ยุ่งกับระบบอำมาตย์คุณก็ถูกยิงตายแล้วครับ นั่นคือระบบเผด็จการ เขาจะไม่ให้ใครเลยที่ต่อต้านเขาอยู่รอด แต่ประเทศชาติไม่ใช่ เราไม่ได้สู้เพื่อตัวเราอย่างเดียวนะครับท่านครับ เราสู้เพื่อลูกหลานของเราที่ต้องอยู่รอดในอนาคตใช่หรือไม่
ใช่
อายุของท่านปูนนี้แล้วจูงจมูกไม่ได้แล้ว ท่านมาด้วยตัวท่านเองท่านรู้ตัวท่านเองท่านวิเคราะห์ตัวท่านเองท่านรู้เห็นเทนแกเห็นชาติแก่นแท้เองว่าใครโกงบ้านโกงเมืองใครฆ่าประชาชนใครทำร้ายใครอยู่เบื้องหลังท่านรู้ด้วยตัวท่านเองใช่หรือไม่
ใช่
ดังๆครับใช่หรือไม่
ใช่
ผมก็เลยอยากถามท่านว่าท่านจะเปลี่ยนระบอบเผด็จการเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน
เมื่อเปลี่ยนก็ต้องโอโฟวันครับทุกคนต้องยื่นมือเข้ามาช่วยกัน จับมือกันสามัคคีกัน ให้เสมอภาคกันและเปลี่ยนแปลงประเทศชาติร่วมกันงั้นประเทศชาติจะอยู่รอดผมเล่าให้ฟังเรื่องเป็นเรื่องตลกของท่านแต่ว่ามันเป็นความเจ็บปวดของผม สมัยผมถูกสั่งอุ้มถูกโดนอุ้ม ผมหนีไปอยู่ ยุโรป สิบเอ็ดประเทศต้องไปปราศัยอย่างนี้แหละครับ คนเสื้อแดงที่นั่น ถูกสถานทูตล็อกตัวหมด แล้วบอกเลยว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่รับไอ้ทอมดันดีไปพักที่บ้าน บ้านนั้นจะโดนทันที เพราะเอกอัครราชทูตเป็นของภูมิใจไทย เป็นของ ประชาธิปัตย์เขา สั่งให้จับผมทุกที่ พี่น้องครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าผม ไม่มีข้าวกินพี่น้องแสดงแอบเอามาให้ หนาวไม่ใช่ครับข้าวมันไก่รู้ครับ ไอ้นี่ขออนุญาตนิดนะครับขออนุญาตนิดว่าข้าวมันไก่ผมโทษนะครับไม่ได้เยินยอนะครับผมไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่หุงอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยครั้งแรกจริงๆครับ ผมพูดทุกโต๊ะเลยที่ไปนี่บอกว่าไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่ไหนเอารสชาติดีอย่างนี้เลย เขาใช้อะไรหุงอะ เพราะที่อื่นหุงมันจะแฉะ แต่พี่กมลศิลป์บอกว่าเขาใช้ ข้าวมันแพะ ผมว่าไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นข้าวต้มไก่เอาน้ำไก่มาหุงเป็นข้าวใช่ไหม ใช่ไหมครับถูกต้องไม่ใช่เอาน้ำแพะมาหุงนะ พี่กมลศิลป์ผิดแล้วครับท่านครับ โอเคถึงไหนแล้วลืมแล้วทีเนี้ย ผม จะกินแอปเปิลท่านรู้ไหมว่าแอปเปิลน่ะมันถูกมันลบถึงสิบหกองศามันแข็งกระโดกเลยถ้าจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับถุงมือต้องสองชั้นเป็นถุงมือขนแกะหนาวมากผ้าจะปิดหมดจมูกนี่ครับเย็นถึงขนาดว่าจิกไม่รู้เรื่องเลย ครับ ฉะนั้นหูท่านไม่ต้องถาม ยังครับ พี่น้องครับผมต้องปีนต้นแอปเปิ้ลไปเอาลูกแอปเปิ้ลมากิน แล้วมันแข็งกัดมันไม่เข้าอ่ะ มันมันเย็นมากแล้วขนาดแข็งขนาดนั้นหนอนยังอยู่ข้างในได้อีกคิดดู ผมกัดโป๊ะไปครับเจอหนอนข้างในผมก็ลืมทำตามมองไม่เห็นนะครับเคี้ยวไปเถอะ อดอยากมากอยู่นั่นแต่ก็ไปปราศัยทั้งสิบเอ็ดประเทศ เหนื่อยมากครับ แต่ว่าเราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและผมคิดเสมอว่าอายุเราก็ห้าสิบห้าแล้ว เราเหลือเวลาไม่เท่าไหร่สิ่งที่เราทำก็คือประเทศชาติหรือลูกหลานของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยจะไม่ต้องโดนเขาฆ่าอีกไม่ต้องโดนเขาเอาเปรียบอีกสูบเลือดอีก ฉะนั้นเราทำตรงนี้พี่น้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่เรามาร่วมมือ การเป็น all for one one for all นี้หรือว่าช่วยกันทุกมือเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อประเทศชาติและลูกหลานของเราใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ดีหรือไม่ดี
ดี
พี่น้องครับ เวลานี้ คืบเข้ามาใกล้ระยะที่มันจะปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วเห็นไหมครับ เขาจะต้องทำทุกอย่างนี่คือฟางเส้นสุดท้ายของเขาถ้าเขาไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวก็เข้าสู่อาเซียนแล้ว เขาก็ทำไม่ได้แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านลืมไม่ได้นะครับขอกราบ รบกวนจริงๆหนึ่ง
กินนะที่กินนะ
ท่านครับ สิ่งใกล้ตัวนะครับลูกหลานแล้วแต่นะครับเรียกเข้ามาคุยเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับค่อยๆขยับไปนะแม่นะพ่อนะเพราะงั้นเราไม่ทันอาเซียนแน่ประเทศไทยถูกประณามนะครับว่าเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษล้าหลังที่สุด เราไม่ทันอาเซียนเลยพม่าองซานซูจี นะครับอภิปรายเป็นภาษาอังกฤษคนบ้านนอกคอกนาพม่าเข้าใจหมด เห็นไหมครับ ไม่ใช่เขามีดีกว่าเราเลยแต่เนื่องจากเขาพัฒนารองรับไปแล้ว แต่เราตามหลังเขาไม่ทันสิ่งหนึ่งก็เข้าเป้าของอามานะครับเขาต้องการคนไทยโง่จนเจ็บโง่จนเจ็บอยู่แค่นั้นครับ แต่นี้เราต้องหนีจากระบอบเขาให้ได้ เราต้องหนีจากระบอบอามาให้ได้คือเราต้องพัฒนาตัวเอง ทำไม่ง่ายเช้าๆนะครับให้ลูกหลานสอนก็ได้เฮ้ยอาหารเช้าเป็นไงวะ breakfast พ่อ breakfast เออเฮ้ยเฮ้ย come to breakfast เฮ้ย come to breakfast มากินข้าวกัน ดีไหมครับพ่อ
ดี
ไปนอน go to bed bed แปลว่าที่นอนครับพ่อ go to bed ไปนอนเออง่ายๆ go to sleep ที่ไปนอนนะครับ sleep ไปนอน go to bed ก็คือไปนอนนะครับเอาคำใกล้ตัวของเราเห็นไหมครับกินข้าวประมาณว่าไงครับ บอกกินข้าวทุกวันเลยดิ ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เริ่มต้นแต่อยากฝากนะครับว่า เราปีอาเซียนแล้วเราต้องเข้าร่วมเข้าสิบประเทศถ้าเราไม่พยายามหลอมตัวเองเข้าเขาเราจะลำบากนะพ่อเนาะเนาะพี่น้องเราเข้าใจเลยเนาะอันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวอ่ะ ไม่มีอะไรละอยากจะบอกว่าพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะกอดคอกันเคียงบาเคียงไรต่อสู้ด้วยกันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้กับลูกหลานของเราเนาะไอ้เรื่องซีดีใครจะซื้อทางด้านหลังนะครับไปดูเองนะครับ รู้รู้รู้เดี๋ยวคอยเขาว่ากันแต่ตอนนี้พูดเรื่องอาการก่อนแล้วก็ อยากที่ผมอยากขอที่สุดก็คืออยากบอกรัฐบาลว่า ใจกว้างเลยครับ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่ยังไม่มีโบสถ์ของอิสลามหมู่บ้านไหนยังไม่มีนะครับเรามีวัดอยู่แล้ว พื้นที่วัดก็เป็นต้องเป็นร้อยร้อยไร่ห้าหกสิบไร่แบ่งให้อิสลามเขาสักห้าไร่เป็นที่สร้างโบสถ์ละหมาดให้เขา คริสต์สักห้าไร่ฮินดูสักห้าไร่ก็แล้วแต่ศาสนายิ่งรวมกันมากเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งน่ารักผมเห็นสีสันที่แตกต่างกันมันมันน่ารักมากผมชอบมากเลยที่เราอยู่รวมกันได้อย่างสันติสุขก็ขอให้ประชาชนจงเจริญนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ประเทศชาติอยู่รอดปลอดภัยประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญ
จงเจริญ
มากครับ
เย้
ครับขอบคุณครับพี่ทอมดันดีนะครับพี่น้องครับ แล้วมาถึงช่วงที่พี่น้องจะได้รับทราบเรื่องสหกรณ์แล้วนะครับพี่น้องครับตั้งใจฟังนิดนึงนะครับซึ่งวิทยากรท่านต่อไปนี้ท่านเป็นเลขาสมาพันธ์หมู่บ้านเสื้อแดงแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการหมู่บ้านเสื้อแดงพี่น้องครับปรบมือดังๆต้อนรับคุณอานนท์แสนน่านครับ
ไม่สายสั้นครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ชาว เพทาทุกท่านนะครับ แล้วก็มีท่านท่านดีมาจากชนะด้วย <laughs> อยู่ด้วยกันแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็นั่ง ย่างปลากินกันอยู่